Sisaket Channel นะครับคุณผู้ชมครับพาทุกท่านมาดูปลานะครับที่กระโดดอยู่เขื่อนราษีไศลครับ เดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดู นี่ครับ ปลานะครับ โอ้โหเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ โอ้ปลาเยอะมากครับกระโดดขึ้นตามกระแส น้ำที่ปล่อยจากเขื่อนนะครับ โอ้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ